เติ้ล ภาพยนตร์ยาง หนังยาง
ถ้าเป็นกูนะกูจะไม่เล่นจริงๆ
บีม มาไม่ทัน
นะ
สาย
เนี่ยสแนนู่น สแน
นี่สแน
โต๊ะ
นู่นเบสดำ โต๊ะตึกโต๊ะตึกตึก
โต๊ะโต๊ะโต๊ะ
เฮ้ยเนย ดารา ดารา
อะไรอ่ะ
โน้ต เติ้ลดู
ว่า
ดูดึงออกดึงออก
คลิปหลุด
คลิปหลุดยัดแค่
แล้วก็ขายจับมาแล้วก็ขายตัวก็เลย
บีม เนี่ยมึงดู เอาไว้พันของได้นะเว้ย
ไหน
เนี่ยดึงออกดูดิ
เอา
เทปเอาไว้พันของได้เว้ย
มันก็เซ็งไงมันก็ มันก็ไม่อยากคุยไง
เอาเทปไม่เล่าเอาไว้พันของไง
ผมรู้มันเทสแต่ จริงๆนะ
มันเทปไหมเออ
ตีนอะ
บีม บีม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ทำไม
9อี มุกเฮีย